Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ประวัติหลวงพ่อทอง วัดเขาตะเครา หลวงพ่อทอง วัดเขาตะเครา เป็นพุทธรูปแบบนั่ง พระพุทธรูปลักษณะปางมารวิชัย ขัดสมาธิราบ หล่อด้วยสำริดศิลปะเชียงแสน มีขนาดหน้าตักกว้าง 21 นิ้วและสูง 29 นิ้ว ปิดทองคำเปลวอร่ามทั้งองค์ ไม่มีหลักฐานระบุสร้างปีใดใครเป็นผู้สร้าง มีเพียงตำนานเอ่ยถึง โดยเรื่องที่ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดมีรายละเอียดดังนี้ มีพระสงฆ์สองรูป สามเณรหนึ่งรูป ทั้งหมดเป็นพี่น้องกัน และมีฤทธิ์เดชเวทมนต์แรงกล้ามาก ทั้งสามได้ทดลองวิชา โดยพระรูปแรกได้ทำน้ำมนต์ไว้ และสั่งพระรูปที่สองว่า เดี๋ยวจะกระโดดลงน้ำและจะกลายเป็นพุทธรูปลอยขึ้นมา แล้วให้ใช้น้ำมนต์รดลงไปก็จะกลับเป็นพระสงฆ์ตามเดิม แต่เมื่อพระรูปแรกกระโดดลงไปแล้วลอยขึ้นมาเป็นพุทธรูป พระรูปที่สองก็ไม่รดน้ำมนต์ให้ โดยบอกว่า เมื่อพี่ทำได้เราก็ทำได้ และได้สั่งให้สามเณรรดน้ำมนต์ให้ แล้วก็กระโดดลงน้ำกลายเป็นพุทธรูปลอยขึ้นมาอีก และสามเณรเมื่อเห็นว่าพระทั้งสองรูปทำได้ เราก็ทำได้เหมือนกัน จึงกระโดดลงน้ำและกลายเป็นพุทธรูปทั้งสามองค์ โดยที่ไม่มีใครทำน้ำมนต์รดให้ จึงกลายเป็นพระรูปลอยน้ำอยู่เช่นนั้น ต่อมาได้แสดงอภินิหารโดยลอยทวนน้ำไปขึ้นที่ช.1,200 ทหารช่างอยุธยา ภายหลังเรียกว่าคุ้งสามพระทวน ปัจจุบันเรียกเพี้ยนไปเป็นสัมปทวน ช่วงเวลาต่อมา ได้ลอยน้ำโดยเอาเศียรวนไปอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ชาวบ้านเห็นและมีผู้นำสายสิญจน์ไปผูก พร้อมผูกสารเพียงตา อาราธนาอัญเชิญองค์กลางขึ้นไว้ได้หนึ่งองค์ ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่วัดโสธรวราราม มีชื่อเรียกว่าหลวงพ่อโสธร จังหวัดฉะเชิงเทรา และอีกสององค์ลอยมาโผล่ที่ชายทะเลแถบจังหวัดสมุทรสงคราม ชาวบ้านจึงได้ใช้เชือกจำนวนสามเส้น ผูกพระพุทธรูปเพื่อดึงขึ้นฝั่ง แม้จะใช้คนจำนวนมาก ก็ไม่สามารถดึงขึ้นได้จนเชือกขาดทั้งสามเส้น พระพุทธรูปจึงจมน้ำหายไป ต่อมาชาวบ้านจึงได้เรียกบริเวณนั้นว่าสามเส้น และต่อมาเรียกเพี้ยนไปเป็นสามเสน ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2302 สมัยปลายกรุงศรีอยุธยาก่อนเสียกรุงต่อพม่า ชาวบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีได้อพยพหนีพม่าไปตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ปากคลองแม่กลองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม ใกล้กับวัดบ้านแหลม หรือวัดเพชรสมุทรวรวิหาร ซึ่งวัดนี้ในอดีตมีชื่อว่าวัดศรีจำปา ระหว่างที่ชาวประมงได้ออกเรือหาปลาได้ลากอวนไปติดพระพุทธรูปสององค์ โดยองค์หนึ่งเป็นพระพุทธรูปแบบนั่ง และอีกหนึ่งองค์เป็นพระพุทธรูปแบบยืน จึงได้ช่วยกันนำพระพุทธรูปปางยืนไปประดิษฐานไว้ที่วัดบ้านแหลม ต่อมาชาวบ้านได้เรียกชื่อพระพุทธรูปว่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลม ส่วนพุทธรูปอีกหนึ่งองค์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางนั่งสมาธิได้มอบให้ชาวบางตะบูนอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี เนื่องจากเป็นพี่น้องในย่านน้ำเดียวกัน ชาวบางตะบูนจึงได้นำมาประดิษฐานไว้ที่วัดเขาตะเคาและเรียกชื่อว่าหลวงพ่อวัดเขาตะเคา พระมงคลวชิราจารย์หรือหลวงพ่อสุข เจ้าอาวาสวัดเขาตะเคา ได้เล่าถึงที่มาของชื่อหลวงพ่อทองแห่งวัดเขาตะเคาว่า เดิมชาวบ้านจะเรียกพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์นี้ว่า หลวงพ่อวัดเขาตะเคา เป็นที่เคารพบูชาของชาวประมงเป็นอย่างมาก แต่ได้มาเปลี่ยนชื่อเรียกเป็นหลวงพ่อทองวัดเขาตะเคา หลังจากที่เกิดปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์ขึ้น เมื่อตอนกลางคืนของวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2527 ขณะที่อาตมาจำวัดได้ฝันว่า มีพระอายุมากรูปหนึ่งนำถุงบรรจุทองคำยื่นให้พร้อมกับพูดว่าเอาไป หลังจากนั้นท่านก็หายไป ต่อมาเวลาประมาณ 21 นาฬิกาเศษของวันศุกร์ขึ้น 4 ค่ำเดือน 11 ปีชวด ซึ่งตรงกับวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2527 ได้เกิดไฟลุกไหม้ท่วม องค์หลวงพ่อวัดเขาตะเคาขณะนั้นประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ ขณะไฟลุกไหม้ทำให้ทองคำหลอมไหม้ไหลออกมาจากองค์หลวงพ่อทอง เมื่อนำทองคำทั้งหมดมาชั่งน้ำหนักปรากฏว่าได้น้ำหนักถึง 9 กิโลกรัม 9 ขีด หลวงพ่อจึงได้นำเอาทองไปจัดทำเป็นลูกอมทองไหลหลวงพ่อทอง แล้วแจกจ่ายให้พุทธศาสนิกชนนำไปติดตัวและบูชา ได้ปัจจัยมาทั้งหมด 11 ล้านบาท เพื่อนำมาสร้างมณฑปโรงเรียนและศาสนสถานอื่นๆ ต่อมาได้เกิดปาฏิหาริย์มากมาย โดยเฉพาะทางด้านแคล้วคลาดทำให้ประชาชนเคารพศรัทธามากขึ้น ได้เรียกหลวงพ่อทองวัดเขาตะเคาตลอดมาถึงปัจจุบันสำหรับวัดเขาตะเคาก็ไม่ปรากฏหลักฐานระบุว่าสร้างขึ้นเมื่อใด แต่เดิมพระอุโบสถอยู่บนยอดเขา ต่อมาย้ายพระอุโบสถลงมาเชิงเขาเพื่อความสะดวกเวลาปฏิบัติศาสนกิจ แล้วอัญเชิญองค์หลวงพ่อทองลงมาประดิษฐานที่ศาลาการเปรียญ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนกราบสักการะ หลวงพ่อทองวัดเขาตะเคราเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวทางจิตใจชาวเพชรบุรี และพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศนับกันว่าศักดิ์สิทธิ์เรื่องโชคลาภ ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ผู้ที่สมัครเรียน สมัครงานมักจะมาบนบานขอให้ได้ตามประสงค์ ผู้เจ็บไข้ได้ป่วยก็มักมาบนบานขอให้หาย การแก้บนหลวงพ่อทองวัดเขาตะเครา หากบนแล้วได้สำเร็จตามที่ขอ จะต้องแก้บน โดยเป็นชายจะบนบวชพระแก้ ถ้าเป็นหญิงจะบนบวชชีพราหมณ์ บ้างจุดประทัดถวาย หรือไม่ก็เลี้ยงอาหารแก้บน โดยเฉพาะในวันหยุดหรือวันสำคัญต่างๆ วัดเขาตะเคราจะคาคร่ำไปด้วยพุทธศาสนิกชนที่หลั่งไหลมากราบสักการะ สำหรับบนยอดเขาตะเครายังมีพุทธรูปองค์จำลองหลวงพ่อทอง เรียกว่าหลวงพ่อหมอ ที่มีผู้คนไปบนบานในเรื่องต่างๆ ด้วยเช่นกัน มีพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานให้กราบไหว้บูชาด้วย
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.